หาดใหญ่มีสิ่งที่ดีนั่นก็คือคน คนซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ก้าวกระโดด มีเป้าหมายชัดเจนในการนำพาหาดใหญ่ให้ก้าวรุดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หรือมีคนหาดใหญ่ผู้มากด้วยคุณภาพ อีกทั้งยังร่วมแรงกันผลักดันหาดใหญ่ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงิน การพาณิชย์ การลงทุน การศึกษา การโทรคมนาคม ความสะดวกสบายและความปลอดภัย เป็นเมืองสากลด้วยความคิดที่ติดอาวุธทางปัญญา เพื่อการสร้างงาน การพัฒนาการสร้างคนสร้างงานที่แท้จริง จึงควรเริ่มต้นมาจากความต้องการของประชาชน ให้เป็นความคิดริเริ่มจากประชาชน ที่สำคัญคือจะต้องเกิดการรวบรวมพลังจากภาคประชาชน เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการเจรจาต่อรองกับกลุ่มผู้ว่าจ้าง ที่บนจุดยอดของสังคม ซึ่งก็จะส่งผลถึงเป้าหมายของนโยบายที่ใช้ในการพัฒนาหาดใหญ่ อันจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของความสัมพันธ์ทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองอย่างบูรณาการ เป้าหมายของเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นการลงทุนในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ ที่มีความรู้ที่เหมาะสมและทันการ ได้แก่นวัตกรรม ความรู้ สารสนเทศ การพัฒนาคน พัฒนาการสร้างงานและโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม ความสะดวกและความปลอดภัย
ด้วยศักยภาพของนครหาดใหญ่ในทุกๆด้าน จึงมีพี่น้องประชาชนมาอพยพมาทำหากินหรือว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันอย่างมากมาย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดูแลเขาทั้งในเรื่องของสังคม และก็โครงสร้างพื้นฐานจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น รวมทั้งการศึกษาด้วย เราจึงมีการเปิดโรงเรียนเทศบาลเพิ่มขึ้น คือโรงเรียนเทศบาล 6 อนุบาลในฝัน ซึ่งจะเป็นระบบ 2 ภาษา ซึ่งจะเปิดรับในปีการศึกษาที่จะถึงนี้ครับ นอกจากนั้นในการดูแลประชากรในเชิงสังคม เราได้ดูแลพี่น้องประชาชนของเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงตาย พูดง่ายๆว่าตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต เรามีโครงการดีๆ เพื่อพัฒนาให้เด็กรุ่นใหม่ของหาดใหญ่ เกิดมาด้วยสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง สูงใหญ่และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดด้วยโครงการนมและไข่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ นครหาดใหญ่ของเราในปัจจุบันนี้ได้มีการเปลี่ยนโฉมเป็นเมืองสากลมากขึ้น สืบเนื่องจากความเป็นศูนย์กลางการค้าการคมนาคมการท่องเที่ยวในภูมิภาค พูดง่ายๆว่าหาดใหญ่เราจะต้องมองคู่แข่งขันของเราในระดับภูมิภาค อันได้แก่สิงคโปร์ มาเลเซีย และแม้กระทั่งจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยก็ตาม